สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้
ไปเรียน
พาน้องเพลงพิณกับพี่นิชามาหาป้าใหม่กับ ลุงตุ๊กติ๊กค่ะ เพิ่นมาเล่นใกล้บ้านพี่น้อง นี่ พอดีพากันมาแต่แมคโครไปซื้อของพอดีเดี๋ยวข้ามถนนแป๊บนึงนะคะ ดูเพิ่นฟอดเพิ่นฟอด
มาเตรียมตัวนะ
โอ้ ฟอดด่าละ โอ้
โอ้ยมันก่อน
โอ้มาเบิ่งหมอลำก็ต้องฟ้อนตัว
ปล่อยปล่อยรถ
ไอ้ข้ามถนนกันค่ะ มาก่อนหมู่พี่น้องมาไป
ระวังรถระวังรถ
แป๊บหนึ่ง ไป ของกินแบบหลายพี่น้องอุ้ย ตาอ่อนซ่อน มีลูกโป่งด้วยเป็นพี่ต้องเลยลูกโป่งกลับบ้านละมื้อนี้ งานใหญ่มากพี่น้อง พี่ใหม่พัชรีคืนนี้ เขาเรียกว่าที่ไหนคะแฟนอยู่ตรงขามโรงงานอะไรนะ
อยู่ ตรงขามโล่งท่อเวอร์เทค สี่แยกบายพาสสีเกียรติ
ผู้ใด ไปสิมามวนกับมาเด้อพี่น้องเด้อแม่นุ่นคือสิบ่ได้มาแต่ว่าสิเอาลูกนอนนะ พอดีพี่ตุ๊กกับพี่ใหม่เพิ่นบอกว่าอันแวะมาหาแหน่ว่าซั่นก็เลย
เอาทางใดเนี่ยเนาะ
มาหาเพิ่นพี่น้องน่าจะเข้าฝั่งนี้ได้มั้งคิดว่า
เอา ทางนี้เนาะ
แต่นี่คือเส้นทางการเดินของเรา <laughs> พี่น้อง หาทางเขาก็เด้อบาดดิ คืนนี้เห็นเขาบอกว่าบัตร120นะคะทุกคนขา น่าจะเริ่มตอน 3 ทุ่มถึงตี 2เดี๋ยวธิดาพ่อนอนฟังเสียงอยู่บ้าน เดี๋ยวไปหาพี่ใหม่กับพี่ตุ๊กก่อน นี่ทุกคน อุ้ยหานเราแบบอลังการ จ้ะอี ดูนู้นมาหาหมอลำเหรอคะ อ่ะฟ้อนฟ้อน <laughs> ฟ้อนแล้ว สวัสดีป้าใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่
สวัสดี
ค
ะ
ค่ะ
รับ
น้องเพลงพี่
สวัสดีค่ะสวัสดีป้าใหม่หน่อยลูก
สวัสดีค่ะโอ้ยลูกโอ้
สวัสดีครับ โอ้ยสวัสดีครับ
ตายแล้
สวัสดีเฮียตุ๊กหน่อยครับ
ว โอ้
พี่ตุ๊กสวัสดีค่ะ
ตายแล้ว
อ่ะป้อนได้ไหม
สวัสดีค่ะเร็ว
น
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวยๆ
ยังที่ตื่นคนแล้ว
เออ
คนขึ้นหลายเนี่ย
น้องเพลงวินโอ้ยลูกข่อยมาหา
มาหาป้าใหม่เลยหา
ป้าใหม่ หาป้า
หาป้า
ป้าใหม่
ใหม่มาลูกมาก่อน
ใหม่ก่อนเร็ว ไปแล้วแล้วเมียแล้ว
นี่ไงลูก โอ้ คนสวย
มีขนมมีขนม
FC นะนี่
นี่
เป็น FC
ไป
เป็น FC
ลาบูบูลาบูบูไปลาบูบูไปลาบูบูค่ะ
เป็นงาน ดูบองกล้องหน่อยลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโอ้
เอาบูบูไหม สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะสวยๆจ้า
ค่ะเดี๋ยว ค่ะคนสวยบอกให้ท้องเบียดเฮ็ดให้แน่
<laughs>
จังหวะ เฮ็ดให้ไหมเนี่ย
เท่าไรก็สิให้ดอกว่าเดียว
เดี๋ยวไหนไม่แน่เนี่ย
อยาก
เฮ็ดให้แน่อีหลีเท่าไรก็สิให้ดอก
ขอตั้งแต่เห็นเดือนแรกพูนน่ะเนี่ย
เอาแบบนี้เลยปะคะ
เอาแบบนี้
อาจารย์ สวัสดีค่ะ
ไปเดี๋ยวเราไปเอาลาบูบูไปลูกไปเอาลาบูบูไปเอาลาบูบูกับป้าใหม่
สวัสดีค่ะ ไป ลาบูบูไปลาบูบูไปลาบูบู
สิให้เด็กตัวเองเปล่าฮะ
บูบูอยู่ไหนบูบูอยู่ไหนคะ ไป ไปแล้วไปแล้ว อุ้ย อุ้ยดูสิ
ต้องมีแต่แรกเนี่ย
ไหนไหนป้าใหม่มีอะไรให้เหรอคะ เออ
ตัวลูกแล้วผมเอากลับมา โอ้จะเป็นปั้นเอาได้คักเนาะ
สวัสดีค่ะ
เอาป๊าป๊าอุ้มอุ้มอุ้มน้องไหมเดี๋ยวขึ้นไปหาลาบูบูให้น้องก่อน
ไปหาลาบูบูไปลูกไปอู้ไปหาลาบูบูที่มีไหม
เดี๋ยวดูก่อนนะ
ไปหาข้างในไหม
โอ้ย
เปล่า
ไปไป
หาที่มีไหมนี่
ไปแล้ว กันว่าลูกลาบูบูนี่ไปต้องไปบ่ขาด
แล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว หนูดูอะไรมีอะไรเยอะแยะ โอ้มีอะไรเยอะแยะนี่ โอ้ ตอนนี้กำลังตั้งของนะคะพี่น้อง มาเด้อผู้ใดมาเบิ่งหมอลำเหมือนแรง หมอลำซิ่งร่วมสมัยพี่ใหม่พัชรีนะคะ นี่พี่อาร์มโรจนันค่ะพี่น้อง ทรงผมทรงผมเจ้าไหม
วัน วันได้แต่งหน้าอยู่
ขนาดว่าแต่งเลยนี่ หน้าใสมาก
ปีหน้าจะได้พ้อเพิ่นอยู่ครับ
เดือนอะไรเดือนมกรา
มกรา
มกราพี่น้องจะได้ล่ำคู่กับพี่อาร์มค่ะ โอ้ ล่ำคู่กันอีหลีเพราะกับจริงๆงานแรกกันบ่
แม่นงานแรกครับ
แบบล่ำคู่กันแบบอีหลีจริงๆแมน
ปกติ พ้อกันอยู่ห้านผู้อื่น
นี่พี่น้อง3 ทุ่มถึงตี 2นะคะ
เอามื้อนี้บ่ให้เมื่อเด้อมาแล้ว
อ้าว ป้าใหม่บอกว่าถ้าเรียกชื่อป้าใหม่ได้จะให้2,000ไหนเรียกป้า ใหม่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอีกหน่อยนึง
อันเนี้ยป้า
ป้า
ปากกันนา
ไม่
ใหม่
แรง
ใหม่ นี่ดูตังค์ดูตังค์ดูตังค์
เอาตังค์
อันเนี้ยป้า
ป้า
ใหม่
ไม่
โอ้ยไปเห็นเงินเหลาเลยวะ
อันเนี้ยพอพร้อมกันพร้อมกัน ป้าใหม่
ว้า
ขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะก่อน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะโอ้ยลูกหมอลำเนาะ
เออ
เห็นเงินแล้วเว้าเป็นโลด
อันนี้ อ่ะขอบคุณค่ะก่อน
ยา
จ้า มาหอมหน่อยแล้วมาหอม
อ่ะหอมกัน
หอมหอมหอม
อ่ะหอม
อ
หอืมป้าใหม่ดิหอม
ม
หอมหอมกีตาแรกได้หอมกีตาแรก
เออ อ่อนซ้อนลูกเพิ่น
เอาหอมแก้มป้าใหม่หน่อยหอมแก้มป้าใหม่ก่อนจุ๊บจุ๊บก่อนจุ๊บจุ๊บป้าใหม่ก่อน
ว้า
ป้า
โอ้ยคนหน่อย
แทนดีเสียติบมาให้เพิ่น
เช็ดออกเนาะ
อ่ะหอมหอมแก้ม อุ้ย นี่มันคือกันเด้อ
เอาคือกันแถบปลา
อุ้ย ลูกไผนี่
ว่าแม่นเจ้าคือพอบ่
เออ
ว่าแม่นเจ้า
ลูก เออก็มาคือกันเด้อ อ่า
เอา
แบบคือ
หรือว่าแท้ที่จริงแล้วเจ้าคือแฟนของน้องนุ่น
ไปด้วยเดินพี่ใหม่พี่ใหม่ถ่ายรูปนะ
แม่นบอกค่อยขอตั้งแต่เดือนแล้วนี่ นะ
อ่ะดูดู
โอ้อย่าอม
โนโน
แม่กับชีนักอยู่เด้เนาะ
โนดู
แม่นแล้ว
เมียแหงผู้น้อย
นี่แหม
ผู้ใดผู้ใดเด็กเงินผู้ใดเงิน
ว่าหลัง
เนี่ยลน
เออพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
โอ้ยล่ะ
ใครตัว เฮียดูนะ
ล่ะว่าเป็นตาอ่อนซ้อนแต่ลูก
อุ้ย
เบิ่งเงินบ่
ชื่อนม
เป็น
เอา
ขอบคุณ
ตาอ่อน
ชื่อนม
ค่ะอ่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ซ้อนกับ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เอาใส่กางเกงนี่เอาใส่เป๋า
เร็วเก็บเก็บเร็วเก็บเก็บ
ใส่เป๋าเร็วใส่เป๋า
เก็บเก็บเก็บใส่เป๋าเร็ว
เออ
โอเค
โอ้หนาวหู
โอ้ยเก่ง
ฉลาดแห้ง
บ่
อ่ะขอบคุณค่ะใหม่ขอบคุณค่ะสวยๆขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะเด้งดึงเด้งดึงเด้งดึงทำไง
มันก็เป็นตะติดอยู่เขาเนี่ยติดแหม่
เออเอาเบิ้งสุมือเนาะ
บ่ความหมายอะ
พ่อกับแม่
นั่นน่ะบางห้องพุ่งพุ่งสวดด้วยนะ
ไม่ได้กินข้าวกับอะไรจ๊ะ
นี่หนูกินข้าวกับอะไรคะวันนี้
เออหาเงินแล้วหาเงินเอายังเหลืออีกไหม เอาไปหมดแล้ว
กินต้มไข่
จกเข่าจกออกหายซะเนาะ กินข้าวกับต้มไข่
มีอีกไหม มี
โอ้
มันอีหลังไปจูบที่หยังเนี่ย
ช่วงนี้พี่ใหม่มา on tour on tour อุบลกี่งานคะ
ห้ามือจ้ะสี่มือสี่มือ
อุ้ย
ไปไหน
พี่น้อง
สี่มือ
แต่ออนซ่อนเพิ่นละมีงานเสมอเพิ่นละบ่เมื่อยเนาะ
กดเอา
อดเอา
เฮ็ดน้ำเงินเนาะ
โอ
แต่ออน้ซ่อนพี่น้อง
ยเพิ่นกับมีงานซุมือเพิ่นนี่เพิ่นเลือกงานซื้อ
โอ้ยอมเงินแล้วลูก
งาน เพิ่นเลือกไปซื้อดอกไม่สั่นมีซุมือ
อุ้มอุ้มโอ้อุ้มอุ้มทำไมไม่ให้ลุงตุ๊กติ๊กอุ้มอ่ะ
อุ้มนานไม่ได้ เอาอย่าอมตังลูกมันเสีย
โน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 
เอาไปฝาก
มันเปื้อน
พ่อต้องเบียดไว้ไป